สวัสดีค่ะ Honda Jazz นะคะ รถยนต์ปี ศูนย์สี่ นะคะ ราคาเงินสด หนึ่งแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะทุกท่าน ราคาตัดเลยนะคะ รถยนต์คันนี้นะคะ ราคาไม่แรงนะคะ ทุกท่านถูกกว่าท้องตลาดนะคะ รถสวยจริงอะไรจริงนะคะ ทุกท่านเกียร์ออโต้ สีสันสวยงามนะคะ แอร์เย็นค่ะ ภายในสวยสะอาดไม่โทรมนะคะ ฝากระโปรงเป็นคาร์บอนแท้เลยนะคะ ท่อปลายไดล้อแม็ก ซี อี ยี่สิบแปด ขอบ สิบห้า นะคะ ภาษีพรบขาดปี หกสาม นะคะ ทุกท่านโดยรวมแล้วสภาพพร้อมใช้งานนะคะ รถสภาพดีนะคะ สนใจดูรถยนต์คันนี้ได้ที่ท่าเรือจังหวัดอยุธยานะคะ ทุกท่าน ราคาเบาๆนะคะ หนึ่งแสนเก้าพัน บาท Honda Jazz ปี ศูนย์สี่ เกียร์ออโต้นะคะ สีสันรอบคันสวยงามนะคะ ภายในยังโอเคนะคะ ปูพรมเป็นลายหมากรุกนะคะ ทุกท่านดูเรียบหรูโอเคนะคะ คอนโซลหน้าสวยๆ เกียร์ออโต้เข้าง่ายๆได้ทุกเกียร์นะคะ กระจกเป็นไฟฟ้าทั้งสี่บานเลยนะคะ ใช้งานได้ครบนะคะ ทุกท่าน ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านนะคะ เครื่องยนต์ดีวิ่งดีทางไกลสบายนะคะ ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ ท่านใดสนใจรถยนต์คันนี้นะคะ สามารถติดต่อสายตรงไปได้เลยนะคะ เบอร์ติดต่อเจ้าของนะคะ ใส่ไว้ที่ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกท่าน สำหรับคลิปนี้แอดมินขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ